ไหน
อะไรจะมาถ่ายอะไรเนี่ย
เอาไหมเอามาปล่อยมาเลย
สวัสดีครับ
มาถ่ายอะไร
สองลุมหนึ่งนะเคยเห็นไหม
จำนำหมด
พี่อุตส่าห์เดินตามหา
เออมันจะมาจากเช็คซาวจำนำหมดเลยนะเนี่ย
มาทำอย่างนี้ได้ไง
พี่ตามหา
ป้าอาจารย์แม่งเรียนเองอ่ะ
คนงาม
ไปถามเปียวได้เลยพี่ตามหา
จากสารคาม ไม่ต้องตามหาหรอกมาตามหาทำไมเนี่ย
แล้วมา
เดี๋ยวนะ พี่ว่าไงนะเมื่อกี้
เอาเอาแม่พุ่งอารมณ์กันไป
พี่อ่ะ
ฟังให้มันพอดี
มาเดินพี่ถามเปียวว่าเปียวฟิล์มมันถึงยังพี่จะไปหาฟิล์ม
อะไรพี่เปียวอยู่หลังเวที
เออพี่ว่าไงเมื่อกี้
โอเคขึ้นอีกไหมหรือยังไง
เดี๋ยวพี่ไปหลังเวทีตอนไหน
เพิ่งมาถึงพร้อมกัน
ฟังก่อน
ไม่ต้องลงหลอง
พี่เปียวยังไม่เดินมานี่เลย
อ่ะไม่ไม่พี่พี่ไปถ่ายพี่เปียตอนไหน
เออไปถ่ายพี่เปียวตอนไหน
เดี๋ยวไปถามด้วยกันเนี่ย
ไม่
แกเดินมาจากตรงนี้
ที่จริงคือลงรถก็ลงพร้อมกันกับเรานะ
เออ
ผู้ใดก็เห็นสวนต้องปีไหนมาที่นี่
เดี๋ยวไปถามเดี๋ยวไปถามค่ะเปียว
เอาเดี๋ยวไปถาม
ถามเปียวว่าเปียว
มาฮอดแล้วก็ทีมรถ
ฟิล์มอยู่ไหน
รถด้วยมันเสียบเจ้าได้เสียบผ้าไว้บ่หรือหรือหลุด
ผมเจอกับพี่เมื่อกี้ ว่าฟิล์มไปหาของ
เจอตอนไหนพี่เดินมาแต่ตรงนู้น
เจ้าของ
เออเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไปถาม
นะครับที่มีลูกผู้ชายหล่อๆ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปถาม ฟังให้จบก่อน
อ่ะ
พอพี่นั่งอยู่หลังห้าน
เอามาเอาเด้อนะครับ
เออ
เปียวเดินผ่าน
หลังหาหลังเวที
หลังเวที เปียวเดินผ่านว่าฟิล์มอยู่ไหนพี่ถามว่าฟิล์มอยู่ไหนอ๋อฟิล์มออกไปซื้อขนมข้างนอกไอ้ไปซื้อของกินข้างนอกมันชวนเปียวด้วยแหละแต่เปียวไม่ไป
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
อืม
อ่าแล้วพี่ก็มาเดินตามหาแล้วมาเจอภาพแบบนี้มันคืออะไร
เขาเป็นครูภาษาไทย
เอาไปจำนั่งเบิร์ด
ฮะ
เขาเป็นครูภาษาไทยก็สามารถที่แบบว่า
จำนั่งเบิร์ดจำนั่งเบิร์ดของอาจารย์เหลืองบริสุทธิ์
แบบเป็นกรกันเป็นกรยังไงก็ได้
เพลงนี้แต่แจ้งเพลงเก่านะครับเออ
ฮะ พี่มาตามหาแล้วมาเจอภาพอย่างนี้แล้วพี่รู้สึกยังไง พี่เสียใจนะ
ก็คนมันรักกัน
เออ
คนมันรักกัน
เสียใจ
ไปไม่
ลา
ผมก็อยู่ด้วยกันไงวันนี้เขาก็นอนด้วยกัน
ก็อยู่ด้วยกัน ก็นอนด้วยกันด้วยวันนี้
แล้วที่หัวใจที่มอบให้ล่ะแล้วมันทำมันถูกต้องไหม
เพราะทั้งที่เราต้องนั่งที่นี่นั่งที่สิบเอ็ดอยู่
อะไรอะไร
ถูกไหม
ที่รวมงานบริการแล้วอยู่
พี่ทำอย่างพี่อย่างเงี้ยได้ไง
อะไร
เห็นภาพแบบนี้มันอะไร
อาจารย์เหลือง
แต่กี้เพิ่นซื้อเหลียงบริสุทธิ์
แล้ว แล้วแล้วพี่มันเดินตามหาเนี่ยพี่เดินตามหาแล้วมาเจอภาพแบบ
ทุกมื้อนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นซื้อเหลียงเออเฮ้อ
มันคืออะไร
อาจารย์พนมกรพรประชาเลยละเดี๋ยวเราเออ
มันมันก็เป็น
ฟ้าพอแหลมคือแต่งตัวคือจ้าแต่ว่า
นั่นแหละ
อะไร
นั่นแหละ
จ้าเสีย
อะไร
จ้าตำรวจจ้าทหาร
เลี้ยงเลยเลี้ยงกับข้าวเลย
ไม่
จ้า
เคลียร์ก่อนเอาไง
อันนี้คือพัดลมไง
ก็ไม่ได้บอกว่าแต่งตัวที่อีเรื่องมันนี่
เออ
เอาไงใช่ไหม
เสื้อตัวนี้เสื้อบ่เบอร์
พัดลมไง
ใช่
ให้ให้แก้ตัว
ก็ใช่ไง
ไอไปดู
ไม่ได้แก้ตัว
ก็ใช่
บ่กล้าซื้อเองตัวนึง
ก็ใช่จริงๆ
ใช่
พันสองบ่พอ
เสียใจมาก พี่เดินตามหาเนี่ย
จะมาเสียใจอะไรไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่วันนั้นอยู่ที่ตลาด
พี่เดินอันนี้พี่เดินตามหาเนี่ยแล้วมาเจอภาพแบบเนี้ย
อยู่ที่ ซื้อมาจากไหนซื้อมาจากจากตะบังบอบอ
<laughs>
โอ้ยติดเลยกับติด
เออเนี่ยนะครับก็คือว่า
เอียงเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่แม่ เอฟ ซี หลายคนบอกว่าอยากอยากมาถ่ายกับฟิล์มแต่มันไม่มีเวลาถ่ายกับฟิล์มหนึ่งฟิล์มไม่สนใจผมสอง พอเนี่ยที่ทุกคนเห็นในคลิปแหละก็มันเป็นแบบเนี้ย เห็นในคลิปอ่ะ คือตั้งใจมาหาน้องว่าเออชวนน้องไปหาอะไรกินกันสองคนแต่ที่ไหนได้ภาพบาดตาบาดใจ
เอาอย่างฟิล์ม
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปถามเปียวได้เลย
พี่มาบาร์บีคิวเอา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 บาร์บีคิวป่ะ
ฮะ
เอาผงหยัง
วิ่งแซ่บ
เอาพี่แซ่บ
อีกอันหนึ่งก็
ลูกกินผู้ใดแต่
กินแซ่บคือกันก็ได้
ไอ้คิด
พี่อยากกินน้ำโค้ก
คิดคิดเงินจากบอกฟิล์มนะครับ
พี่อยากกินน้ำโค้ก
หูไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
เป็นไงบ้างอ่าพัก
อูอื้อ
พักผ่อนเอาอันนี้เป็นไงเป็นการเป็นการพักผ่อนหลายวันแล้วรู้สึกไงบ้าง
ฮะ
พักผ่อนหลายวันแล้วรู้สึกไงบ้าง
อยากทำงาน
อืมแล้วพักเราหายเหนื่อยไหมคิดว่าคิดถึงเวทียิ่งกว่าเดิม
เมื่อยกว่าเก่า
เพราะว่าเอาเอาดีๆแบบแบบไม่เอาเล่นละ
เหนื่อยกว่าเดิม
เพราะว่า
มันไม่ได้อยู่บนเวทีไงมันไม่มีความสุข
อ๋อมันมันอยู่นิ่งๆ
มันอยู่นิ่งๆเฉยๆมันขาดมันขาดอะไรบางอย่างไปอ่ะ
เอาก็ไม่ไปตีกลองตีอะไรที่บ้านเหรอ
จะขายแล้ว
ทำไมถึงขาย
ไม่มีตังค์ใช้
เอาดีๆเอาดีๆ
<laughs> จริงๆอันนี้จริงๆ เพราะว่าจะซื้อรถนะครับ
ซื้อรถส่วนตัว
ใช่รถเก๋งไปดูไว้แล้ววันนี้ จองแล้วเรียบร้อย
จะขับมางานเหรอ
ไม่ให้ให้พ่อให้แม่ไงซื้อให้พ่อให้แม่
อ๋อเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์
ใช่
คิดได้นะไปเด้อไปเดี๋ยวกันมานั่น
ตัวตัวเองฤดูกาลหน้าก็จะขี่รถบัสนะครับผมว่าจะเก็บเงิน
ฤดูกาลนี้ก็ได้ไม่ต้องฤดูกาลหน้า
โอ้โอ้ย
ฤดูกาลนี้ก็ได้ แล้ววันนี้กลับมาแล้วรู้สึกไง
นะ ก็ ดีใจแต่ว่าไม่ดีใจตรงที่เห็นหน้าพี่ออส
เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ย นะ
รู้สึกว่าน่าเบื่อเพราะมีพี่ออส
รักพี่มากกว่าเดิมไหม
ขี้เกียจ เกลียด
ไอ้ที่เราไอ้ที่ภาพหลุดเราหลายๆอย่างที่
แล้วมันแล้ว อันนั้นก็คือมันมันไม่ใช่ความจริง
ไอ้ที่ภาพหลุดออกไปหลายๆอย่างตามคลิปตามไลฟ์สด ฟิล์มจะอธิบายกับคนดูยังไงพี่เสียหายมากที่พูดตรงนี้เลย
ผมเป็นคนเสียหายมากกว่า
คือ พี่อ่ะ อ่ะ ก็คือไงล่ะ
อ่านะครับผมตำรวจคนไหนที่มาดูคลิปนี้นะครับผมผมอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
<laughs>
<laughs>
แล้วไงครับ
ฮะ ภาพผู้เยาว์ไง ไม่ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ร้องเพลงนี้ฟัง
โอ้ยลิขสิทธิ์อีกแล้ว
เอ้ยเพลงเพลงนี้เพลงนี้เหมาะสำหรับฟิล์ม เดี๋ยวพี่ร้อง ยังเนี่ยเพลงนี้ก็เสร็จไม่เป็นไรพี่ร้องให้ฟิล์ม เฮ้ยจังหวะเหมาะพอดีเลย
มาทำไมไม่ไอ้มั่นนะ
เออเดี๋ยวเงียบๆสิจะร้องให้ฟิล์มฟัง มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
ไม่พอ เสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยน
วันจะไปไม่ลาหนีหน้าไปกับหนุ่มคนหลวงทิ้งคนข้างรังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวง
นี่ไงคุณพูดอ่ะ
รู้หรือเปล่าทิ้งเคียวกาไทย
อะไร
ในเดือนเก้าตั้งสุดสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า
สิซื้อแนวกินสิได้กินบ่
กินกินกิน นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้ว
โอ
น้อง้แก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันน่าสงสารเสียนี่กระไโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไร้ใครก็รู้ดี
ย
ไปหาข้างหน้าดิ
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยคนรวยอาจจะดี ที่ไม่มีความหมายถึงอยู่ใกล้ก็เป็นของฟรีของใกล้สุขซึ้ง งงยังว่าลองจะได้
ถ้าให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง เฮ้ยมันจังหวะเหมาะเลยอ่ะ
ไม่ไม่เหมาะ
อาตาตา อันนี้มือที่สามนะครับมือที่สาม เอาน้ำอยากกินน้ำแก้วนึงเอาโค้กขวดหนึ่ง เอาเต็มตัว คลิปนี้ไม่สนใจลิขสิทธิ์
มาทำไมให้ไอ้บ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
จ้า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 
วันจะไปไม่มา อีนาไปกับหนุ่มเมืองหลวงน้ำตาโอ๊ย
ร่างตางตาสวงนั้นเจ็บ
ล่วงล่วงล่วง
ผีเจียวขาไทย
เกี่ยวผ้าไทยไปในเดือนเก้าฉันสุขสกราวกลับมาทำไม มันจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าหรือเดินแต่เศร้าอับอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนาเอ้ย
บัว
เสียนี่ ให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไรใครก็รู้ ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย ให้คนร่ำรวยก็อาจจะดี
มันครบแล้วน่ะ
ที่ไม่มีความหมาย
โอ้ ย
ลืมจะไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ก็ให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า คลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ